อบให้กับพวกเราและก็น้องๆนะครับผมนะพรุ่งนี้พวกเราเดินทางกันต่อเนื่องกันเลยนะครับผมนะ
ไปที่ไหนพี่
อยู่ที่ศูนย์อาหารบ้านคุณพ่อนะครับผมที่หัวหินนะครับผมนะในรูปแบบของรำวงนะฮะอยู่กับน้องๆนางรำรุ่งนภาเมืองเพชรพรุ่งนี้เลย
อ่า ครับผม
และเราก็จะหยุดกันนะครับผมอีกหลายวันเลยทีเดียวนะ
ยาวๆกันไป
เข้าพรรษาแล้วนะครับก็จะเหงาๆกันสักนิดนึงนะครับผม
อ่าฮะ
ต่อที่
<laughs>
กูหมดหลงกูแล้วของมึงมั้ง
หมดแล้วใช่ไหม
ของมึงมั้ง
อ่ะตีว่าต่อ
ว่าไงล่ะพี่
เอาก็พูดไปสิ
ไม่จะบอกว่าคืนนี้เนี่ยเราอยู่กันในงานเพชรสมุทรคีรีสืบสาน
อ่ะฮะ
ปศุสัตว์ไทยก้าวไกล อาหารสร้างสรรค์
มึงไม่ทำกันบ้านไง
กูพยายามอ่านตรงนั้นอยู่สะกดตรงนั้นอยู่
อ๋อเขาบังอยู่ใช่ไหม
มึงงานตรงนั้นใช่ไหม
เออ
มันไกลไป
เราอ่านตรงไหน
หันมาหน่อยดู
อ๋อโอเค ครับผมนี่สำหรับอาหารการกินนี่พี่
เออนะครับผม เป็นไง
บอกเลยว่าหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน
อ่าฮะ ครับผม
มีครบเลยผมบอกเลยว่าแหมเดินทั่วงานผมได้กินอยู่อย่างเดียวอะ
กินอะไรมา
น้ำผึ้งมะนาว
เหรอ
เออ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก
โอ้ย
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับ
นี่ก็ไปกินมา
กินอะไรพี่
ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อวัวเนี่ยตอนเนี้ย
เอา เป็นไงเป็นไง
โอ้โหไม้แข็งจัด
เออ
กูก็นึกว่าจะเล่นแบบแป้งล้วนๆอะไรเงี้ย
เขาให้กินลูกชิ้น
ไปเวนู้นซะแล้ว
เขาให้กินลูกชิ้นไม่ได้ให้กินไม้
ก็กูไม่รู้เขาบอกว่าหนูลูดก่อนนะลูดก่อนแล้วค่อยจิ้มกินนะกูก็
อะไร เออ
ลูดแต่กูก็กินไม้ไปเลย
กินไม้เลยแล้วลูกชิ้นเอาไปไว้ไหน
อ่าฮะ
เดี๋ยว
อะไรพี่
มึงไปเรียบเรียงมุกที่ไหน
สวัสดีครับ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  ซื้อก่อนซื้อก่อนซื้อก่อนแวะเลยร้านนั้นแหละ
รู้จักเขาไปทั่วหมดนะมึงเนี่ย
แวะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะฮะจับจ่ายใช้สอยนะครับของกินของใช้ในสำหรับงานนี้เนี่ยมีให้เพียบเลยนะครับผมอาหารอร่อยๆทั้งนั้นนะครับ
นี่
ยังมีอีกไหมยังอยู่อีกกี่วัน นั่นไงกูก็ไม่รู้
ถึงวันที่31พี่
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
สิ้นเดือนเลยเหรอ
ถูกต้อง
เดี๋ยวคนเปิดจอเปิดหน่อยดู
มึงก็เก่งนะนะรอบนี้ครับแนวเพลงร่วมสมัยกันบ้างแล้วกันครับผมนะสตาร์ทแม่นางชบาจ๋า
ช่วงนี้ครับผมในรูปแบบร่วมสมัยเอาใจวัยรุ่นหนุ่มสาวบ้างแล้วกันนะครับผมร่วมสนุกด้วยทุกท่านเลยนะครับช่วงนี้
รุ่นไหนก็รำได้นะมีใจก็พอจ้า
ถูกต้องแล้วเรียนเชิญ
มาเลยมาเลยเชิญได้ทุกท่านครับผมนะ
ไม่นอกชบาที่จะเดินมาฟังเจ ช่างสวยจริงๆชอบปากกาฉันนักหนา เราเริ่มอย่าช้าอย่ามัวลีลาไปไหนกัน เจ้าชอบชบามาเป็นแบบนี้จะมานำมา เอามามาสิแล้วจะพาคนดีไปรำบอกเร็วๆตรงตรงจะพาคนงามไปชี้ฟ้า อย่ามั วชักช้าเดียวคนงามก็จะไม่เจอ จะพาเธอไปรำวงสารวันเปียโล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 แล้วไปดองจะว่าเจ้าเปียโลสารวันเปียโลสารวันเปียโลสารวันเปียโลแล้วไปดองจะว่าเจ้าเปียโล ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เจ็บเข่าด้วย เพลงนี้เตี้ยบ่อยเหลือเกิน
สวัสดีกับทีมงานของเจ๊น้อยร้อยล้าน
สวัสดีเจ๊น้อยร้อยล้านด้วยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีทีมงานของนะแม่พึ่งด้วยครับผมนะจ๊ะทีมงานจากเยอรมันนะจ๊ะ
ไม่ได้สบายคนนี้ก็เดินมาอยู่กลางซอยตัวพี่ก็คอยซอยน้องงามที่พี่หา แม่เทพที่ได้เห็นเธอยิ้มหล่นลงมา เจ้าคือดอกฟ้าสุขีอยู่มาที่นคร เอามาสิจะพาคนดีไปรำวง เร็วๆตรงตรงจะพาคนงามไปชิดฟ้า อย่ามัวชักช้าเดียวคืนหน้าก็จะไม่เจอ จะพาเธอไปรำวงสารวันเปียโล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 แล้วไปดองจะบ้าเจ้าเปียโลสารวันเปียโลสารวันเปียโลเอาสารวันเปียโลแล้วไปดองจะบ้าเจ้าเปียโลสารวันเปียโลสารวันเปียโลสารวันเปียโลไปดองจะบ้าเจ้าเปียโลสารวันเปียโลสารวันเปียโลสารวันเปียโลแล้วไปดองจะบ้าเจ้าเปียโล สวัสดีพี่พึ่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อายุมา เฮ้ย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 อาจารย์ รอบนี้ครับซิงเกิลจากพี่แอนอรดีครับผมบังเอิญมันได้นะครับบังเอิญมันโดนด้วยด้วยกัน
โอ้ท่านดังมาแค่ของแค่ที่เราแล้วใช่ไหมเกิดความหักครั้งแต่ก็ได้ลุ้นอยากได้เจอหรือคงจะได้เจอหรือคุณเธอเขาต้องไปส่งมาอยู่เลยมา
มันแค่ว่าแทงมาโดนใจที่เจ็บทุกครั้งที่มองใครแค่แอบรักก็กลายเป็นศพมันศพทำไมต้องทนใจถึงจะมีใครที่เกี่ยวดองก็ได้แต่ใจลองใจถึงจะมีความเราไม้กับเขาไปเฝ้าแต่เพียงก็มองไปไม่คิดว่ารักมันพองใหญ่ใหญ่ความรักที่มีไม่หลอกตาเราต้องฉันหัวเข่าเพราะเขาให้เมากินน้ำที่ศอกทุกอย่างมันเป็นไม่เหลือจะหวังไม่บอกอะไรไม่ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไม่
น้อง สูงเขาแต่ว่าเขาไม่สนน้องน้องเขายังอ่อนอายจากบอกที่ห้องเขาก็ว่าสิไปหาใครคนนี้ฉัน คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกุมภากุหลาบแล้วเด้อพอแล้วฮะไปช้ำไปจะมาจนละหัวใจเทเวมาลองให้ฮักแล้วนั่งก็โดนเทหัวใจสิมีก็ฉันบอกดอกกุหลาบดอกนี้นะมาแทงหัวใจเหตุใจไหนก็บอกเคยสมมาบอกฉัน
คงให้พอ
หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บอกเป็นหยัง ฉันเธอ
คิดที่ใครบางคนบรรยากาศองศา50ฟาเรนไฮต์ everyday ไม่ใช่วันธรรมดาเพราะจะทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์ลองแค่โทรศัพท์จะมีรูปเธอแล้วก็เบอร์คนสำคัญอยู่ข้างในไม่มองหน้าต่างบรรยากาศก็จะชิลจนแล้ว feel เหมือนจะเดินในชุดโฟไมแอนเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่เคยคิดตามฉันจะหลอกให้เธอรักที่เคยคิดฝันฉันต้องเข้าใจว่ากุหลาบสวยงามพอเวลาผ่านไปทรมานพิษหนาวรักคนนั้นไปเป็นข้อสันนิษฐานฉันได้ว่าพอไปไกลเพราะฉันมองก่อนที่หวานพอเธอเข้ามาเหมือนกับว่าเธอเข้าใจฉันกลับมาจากไปเพราะต้องการมาที่จากไม่รู้ว่ามันไม่เชื่อไม่ดี
ก็นะสูงเท่าแต่ว่าเขาแค่สูงพอน้องมาคือพอไอ้จากก็คือพอเท่าก็มาไอ้จะห่างไกลวันนี้ฉันก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกุมภากุหลาบแล้วเด้อพอแล้วฮะไปช้ำไปเจ็บมาจนละหัวใจเสียเวมันหลอกให้ฮักแล้วนั่งก็โดนเทหัวใจสิมีก็ฉันบอกดอกกุหลาบดอกนี้นะมาแทงหัวใจเหตุใจไหนก็บอกเคยสมมาบอกฉัน
คงให้พอ
หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บอกเป็นหยัง เธอ
กุหลาบมันรักกุหลาบของรักไม่หาไม่มาตรงนี้ใจฉันนี้ฉันไม่ก็เอาหัวใจไปผูกกับลมพัดตีใจมันของความรักที่ทุกคนเคยคว้าก็อยากจะมีก็มีไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าจะให้ความฉันไม่รู้ที่ใจ
ดอกนี้ มาแทงหัวใจเหตุใจไหนก็บอกเคยสมมา
มันจะคงไม่พอ
หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บอกเป็นหยัง เธอ
พี่จะพาน้องสาวแฟนแฟนแฟนบินแฟนแฟนแฟนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบินสัก120บิน130เอาให้น้องรอแฟนรถบินแค่รักกันไม่ยอมให้ใครแซงพี่มาสองชื่อเพลงบอกให้น้องเข้าใจว่าพี่จะพาน้องสาวบินแฟนแฟนแฟน
แล้วเป็นแฟนแฟน
รถอยู่กับเราสอง
พี่สาวพี่ชายด้านหลังเรียนเชิญ
อารมณ์หล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเนี่ย เมื่อวานละแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานละแว้นไปปากเกร็ด สาวๆปากเกร็ดพามาเลยใช่ไหมเนี่ย อารมณ์หล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเนี่ยเมื่อวานละแว้นไปบางบอนเมื่อวานละแว้นไปบางบอนสาวๆงามบอนถามบอนบอนใช่ไหมเนี่ย
พี่จะพาน้องสาวไปสัก120บิด130เอาให้น้องมอเตอร์ไซค์ ไม่ยอมไม่แซงเราไว้สีแดงขอให้น้องเข้าใจพี่จะพาน้องสาวแฟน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  เราอยู่รักของเราสอง พี่จะพาน้องสาวแฟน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 ไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวไปสัก120บิด130 ขอให้น้องเข้าใจพี่จะพาน้องสาวแฟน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  เราอยู่รักของเราสอง รถเครื่องหัว ขอบคุณครับ
ส่งต่อในหัวด้วย
เฮ้ยมาเรามาย่องกันรักกันในอัพ ที่มาน้องน้อง เรา มาเรามาย่องกันรักกันในอัพ ที่มาน้องน้อง สวยงามใครจะไม่มองบอกเข้ากันนานแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่ถูกจ้องมันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ มาแต่กัน ชมทุกนาทีน้องเจ้าใจพี่เธอรู้บ้างไหม ถามสักทีว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมให้มารักกันเอายิงเยายิงรอยเยายิงกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันน้องเยาไอ้พี่รักพี่ก็จะเยาให้น้องรักพี่เหมือนกันยิงเยายิงรอยเยายิงกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอยมาแจมแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเยานวลใจต้องรอให้เข้ากันให้มันรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย มาละพ่อหน่อยถ้าหน่อยจะได้แฟนดูโคมาดแมนรักควายมียิ่งเชยแก่ยิ่งก็เอาได้ยินไหมน้องเอ้ยพี่บ่าวมาไปหัวใจแล้วน้อง เฮ้ยมาเรามาเย้ากันรักกันไอ้ยา พี่บ่าวเรามาโอ้โห โอเคมาเรามาเย้ากันรักกันไอ้ยา พี่บ่าวเรามาโอ้โห โอเค ยิงเย้ายิงโอ้ยเย้ายิงกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งรอยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกันเอายิงเย้ายิงโอ้ยเย้ายิงกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งรอยมาแจมแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเย้านวลใจต้องรอยเข้ากันให้มันรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ย ยิงเย้ายิงโอ้ยเย้ายิงกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งรอยมาแจมแล้วก็ใจหัวใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกันยิงเย้าเย้าเย้ายิงกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งรอยมาแจมแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเย้านวลใจต้องรอยเข้ากันให้มันรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ยเอ้า เฮ้ยมาเรามาเย้ากันรักกันไอ้ยา พี่มาเรามา โอเคมาเรามาเย้ากันรักกันไอ้ยา พี่มาเรามาโอเค
อยากเป็นเศรษฐี สักทีสักที อยากเป็นเศรษฐีไหม ยินดีต้อนรับสู่ค่ายลูกเสือด้วย
โอ้ยไม่ใช่คนละเพลงกัน
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีส มีเงินสะสมเป็นศิลปินดา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกลตา เอาชาชาชาหุย อยากดังอยากงานยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมี รถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกลอีกที อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล ขอบคุณครับ พักเลยสักครู่นะ